ต็มที่เอาครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาโอ้
ครับครับผมครับสวัสดีครับเอา
รวยรวยทุกคนเด้อ
เอาไปเจอครับสวัสดีครับ
ทีมงานมีหยังประสานกันทีมงานเฮาเป็นได้ตีเล็กปีนาดูเก่าโอ้ย
เสียงผมไปซื้อบ้านคุณกว้างอ่ะ
ครับเป็นไดมื้อนี้ซอยจุมันบ่ตีเล็กเป็นไดซอยจุเด้มื้อนี้เอาพ่อน่ะโจหาล้าเนี่ยพ่อน่ะโอ้เป็นไดฮะเขาแก่ลงน้ำสิริพัฒน์ไอ้นี่โอ้ยพ่อน่ะเปิ้นไล่วันเฮา สายแข็งเฮาซอยจุเด้มื้อนี้
ใส่น้ำจิ้มก่อน
เอา
ก็ได้
ซอยจุซอยจุ
บ่ใส่น้ำจิ้มก่อนก็ได้เนี่ย
เต็มที่ เนี่ยสันในย่างดีเนาะว้ายหากินยากครับเนี่ยสันในผู้ซอยโอดเอามาพ่อน่ะสันในได้มื้อนี้เป็นไดเฮาเสี่ยวนักร้องบ่นักร้องไฟยิ่งก็สิเป็นจังไดเฮา
ไปไปสาวน้อยไปเกิดไปจรวดไปเลยหัวตำรวจ
เอาไอ้บ่เขาร้องเพลงสิเฮาเว้ยเออปีหน้าเฮาซ่อมรถแล้วต้องเอาเงินขึ้นเด้ว้ายต้องเอาเงินซ่อมเครื่องแสนต้องเอาเป็นห้อยต้องเอาหลายกว่านั้นเด้เอาเป็นล้านแน่บัดนี้เออซ่อมแล้วเต็มที่เป็นได้นี่ตั้มว่ามันตั้มใบตองกรุงเด้ตั้มใบตองกรุงขายง้อตัวละแพงอันนี้ตั้มรถดำเต้เป็นไงโอ้ยเขาว่าโอ้เต้
เบาเตี้ย
ใจให้ปะนะว่าเออเอาปีนากับซุปเปอร์บอยเด้
ฮะ
<laughs>
มามามา
เอา
ยังอยู่
ว่าน่ะเอาเป็นจังไดสิได้ร้องเพลงบ่มื้อนี้โอ้คุณครูครับไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สายแข็งตำรวจเฮานี่เป็นจังไดเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวย้ายไปน้ำมือเนี่ย
ย เต้เออย้ายไปนำพ่อน่ะ
เออย้ายกับมันไป
คุณครูเสียงดีเด้เต็มที่เฮาฮะคุณครูเสียงดีเป็นทนายสุดยอดสุดยอดเอ้ยไอ้ไฟยิ่งเฮาสิร้องจัก
เดี๋ยว
สามผลงานเพลงได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออเอามวนมวนเต็มที่เฮาเฮาต้องมื้อนี้ยิบเก้าเนาะเออเอายิบเก้าพอดีเลิกดีเก้าดีสิบดี
ขอให้ทีมงานหจก
เอ
นามศรีครับไปด้วยกันครับรุ่งเรืองไปด้วยกันครับ
อ มาฐานมาฐานรวยทุกคนเด้อปีหน้าเฮารวยทุกคนปีนี้อุปสรรคหลายฝนมันดีฝนมันดีปีหน้ารวยทุกคนเบิ่งด้วยจนบ่ซ่อมรถเนาะใจให้บ่ซ่อมรถเลยเพิ่งสิซ่อมเนี่ย <laughs> เออเออบานนี้แรงแล้วเฮาบ่ต้องซ่อมเออเออเอ้ยเออโอ้คือส่งเครือแท้วะห้วย
ระเบียบเก้าที่นั่น
โอ้แสดงว่าอยู่ใกล้บ้านระเบียบเด้สุดยอดสุดยอดเอา <laughs> ซุปเปอร์โก้นี่ห้วย แอลบออนนี่นี่ สายนิ่มนวล
ถ่ายเดี๋ยวนั้น
บอกว่าให้มาจะโมงวันหนึ่งว่าถนอมันยังได้หลายวันเนาะ <laughs> ซุปเปอร์เมานี่สายแข็งในเราจวดจาดมาแต่เศร้าได้เด้อ โก้นี่ต้องนิ่มนวล มือแม่โคบ่มีพังเด้อปีนาเนี่ยเฮ้ย หอบเอาเงินเป็นนาย
โอ้บ่ได้บังคับเขาเนาะ
เออบอปีนาห้ามห้ามเชื่อม
แต่สอบยังไงแท่งอยู่เอา
ปีนาห้ามเชื่อม
บังคับเขายังไงเนาะ
เพราะว่า
น้ำมนต์ไหล หลัง
ทิศพัดว่าบ่มีได้เชื่อมอีกแม่โคตายสามคนปะนะวะ <laughs>
ตายสามคนนี่คือเราว่าล่ะ
มัน